สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาระดีที่ควรรู้ พื้นที่ที่พวกเราจะมาร่วมกันถอดรหัสชีวิต ค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ และเติมเต็มปัญญาเพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสมดุล ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในวันนี้ ในช่วงเวลาที่เราต่างวิ่งวนอยู่ในวัฏจักรของการทำงาน การแข่งขันและความคาดหวัง เคยไหมครับที่บางครั้งคุณรู้สึกว่าโลกใบนี้มันช่างหนักอึ้งเหลือเกิน ราวกับว่าเรากำลังแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้บนบ่า เคยสงสัยไหมครับว่า สิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราสัมผัส และสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นความจริงแท้ของโลกใบนี้ แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงภาพมายาที่เราสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่า วันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปสู่หัวข้อที่อาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่มันกลับซ่อนความลึกซึ้ง ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาลกับหัวข้อเปิดเผยความจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับโลกที่เราอาศัยอยู่ เรามักถูกสอนให้เรียนรู้วิชาภูมิศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือประวัติศาสตร์ เพื่อทำความเข้าใจโลกทางกายภาพ แต่เรากลับไม่ค่อยได้รับโอกาสให้เรียนรู้กลไกที่แท้จริงของโลกในมิติทางจิตวิญญาณและปรัชญา กลไกที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยแรงโน้มถ่วงเพียงอย่างเดียว แต่ขับเคลื่อนด้วยกระแสแห่งเหตุและผล ความสัมพันธ์ และความไม่เที่ยงแท้ ความจริงที่ว่านี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนที่ต้องปีนเขาสูงไปค้นหา แต่มันคือความจริงที่วางอยู่ตรงหน้าเราเสมอ เพียงแต่ฝุ่นละอองแห่งความวุ่นวายในใจเราอาจจะหนาเกินไป จนทำให้เรามองไม่เห็น วันนี้ผมจึงอยากเชิญชวนให้ทุกท่าน วางภาระที่หนักอึ้งลงชั่วคราว ปิดเสียงรบกวนจากภายนอก แล้วลองเปิดใจรับฟังเรื่องราว ที่จะทำให้คุณได้หยุดคิด ทบทวน และอาจจะค้นพบว่า โลกที่คุณอาศัยอยู่ อาจจะไม่ได้โหดร้าย หรือบีบคั้นอย่างที่คุณเคยรู้สึก และความจริงข้อนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขประตูสู่ความสงบเย็นในใจที่คุณตามหามาตลอดชีวิตครับ ให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ผมอยากจะพาคุณไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ชายผู้ซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเราหลายๆ คนในยุคปัจจุบัน เขาชื่อว่าวินัยครับ วินัยเป็นชายหนุ่มวัย 42 ปี ที่หากมองจากภายนอกแล้ว ชีวิตของเขาคือภาพวาดที่สมบูรณ์แบบของความสำเร็จ วินัยดำรงตำแหน่งเป็นสถาปนิกอาวุโส และผู้บริหารระดับสูงของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังระดับประเทศ เขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังตึกระฟ้า และคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมืองหลายแห่ง รูปลักษณ์ของวินัยมักจะปรากฏในชุดสูทคัตติ้งเนียบสีน้ำเงินเข้ม ผมที่เซ็ตทรงอย่างประณีต และแว่นตาดีไซน์ทันสมัยที่สะท้อนความเฉียบคมทางความคิด ทุกเช้าของวินัยเริ่มต้นด้วยเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังขึ้นในเวลาตี 5ตรง เขาจะตื่นขึ้นมาวิ่งบนลู่วิ่งในยิมส่วนตัว พร้อมกับฟังข่าวเศรษฐกิจรอบโลก จากนั้นจะดื่มกาแฟเอสเปรสโซ่รสเข้มเพื่อกระตุ้นสมอง และก้าวขึ้นรถยุโรปคันหรู เพื่อฝ่าการจราจรไปสู่ห้องทำงานที่อยู่บนชั้น 30 ของตึกระฟ้า ห้องทำงานของวินัยล้อมรอบด้วยกระจกใสที่มองเห็นทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครได้แบบพาโนรามา เขาชอบยืนมองลงไปที่ถนนเบื้องล่าง มองดูรถยนต์คันเล็กๆ ที่เคลื่อนตัวไปมาเหมือนมดงาน เขารู้สึกว่าตัวเองคือผู้ควบคุม คือผู้สร้าง และเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญที่สุดที่ขับเคลื่อนเมืองแห่งนี้ วินัยเป็นคนละเอียดละออและจริงจังกับความสมบูรณ์แบบมาก ทุกตารางนิ้วในแบบแปลนที่เขาเซ็นอนุมัติต้องไม่มีที่ติ เส้นทุกเส้น องศาทุกองศาต้องแม่นยำตามหลักการคำนวณ เขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า โลกนี้คือสิ่งที่ควบคุมได้ ถ้าเรามีการวางแผนที่ดีพอ มีระเบียบวินัยที่มากพอ และมีความพยายามที่ไม่ย่อท้อ เราจะสามารถกำหนดทุกอย่างให้เป็นไปตามใจนึกได้ ชีวิตของวินัยจึงเต็มไปด้วยตารางงานที่แน่นเอียด การประชุมซ้อนการประชุม และการแก้ปัญหาที่เข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน แต่ภายใต้ภาพลักษณ์ของผู้บริหารที่มั่นใจ ภายในใจของวินัยกลับเหมือนอาคารที่โครงสร้างกำลังจะทรุดตัวลงอย่างเงียบเชียบ ความเงียบงันในใจเขาไม่ได้หมายถึงความสงบ แต่มันคือเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน วินัยเริ่มมีอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง แม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าแทบขาดใจ แต่สมองของเขากลับไม่ยอมหยุดทำงาน ทันทีที่หัวถึงหมอน ภาพของงาน ปัญหา ลูกน้อง ตัวเลขงบประมาณ และความคาดหวังของผู้ถือหุ้น จะฉายวนเวียนอยู่ในหัวเหมือนหนังที่ไม่มีวันจบ เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งความเร็วสูงที่ไม่สามารถกดปุ่มหยุดได้ ความสำเร็จที่เขาเคยภูมิใจ เริ่มกลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็น เขามีบ้านหลังใหญ่ แต่กลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่พักผ่อน เขามีเงินมากมาย แต่กลับซื้อความสบายใจแม้แต่นาทีเดียว ความรู้สึกที่น่ากลัวที่สุดสำหรับวินัย คือความว่างเปล่าที่เกาะกินหัวใจ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองในระหว่างที่ยืนแปรงฟันหน้ากระจกทุกเช้าว่า นี่คือความจริงของชีวิตหรือ เราเกิดมาเพื่อสร้างตึกสูงเสียดฟ้า แลกกับสุขภาพจิตที่พังทลาย แล้วก็ตายไปอย่างนั้นหรือ แต่เขาก็รีบปัดความคิดนั้นทิ้งไป แล้วสวมหน้ากากแห่งความเข้มแข็งกลับเข้าไปใหม่ เพื่อออกไปต่อสู้กับโลกที่เขามองเป็นสนามรบ โลกในมุมมองของวินัย คือสถานที่ที่ต้องแข่งแย่ง แข่งขัน และใครอ่อนแอก็ต้องแพ้ไป เขาไม่เคยรู้เลยว่า ความเชื่อแบบนี้แหละครับ คือยาพิษที่กำลังกัดกร่อนจิตวิญญาณของเขาอย่างช้าๆ จุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันอังคารที่ร้อนระอุ วันนั้นเป็นวันที่วินัยต้องนำเสนอโครงการเมกะโปรเจกต์มูลค่าหลายพันล้านบาท ต่อหน้าคณะกรรมการบริหารและนักลงทุนต่างชาติ โครงการนี้คือเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตการทำงานของเขา เขาเตรียมตัวมาแรมเดือน อดหลับอดนอนแก้แบบครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไร้ที่ติ เมื่อถึงเวลา present วินัยก้าวขึ้นไปบนเวทีด้วยความมั่นใจ แสงสปอตไลท์สาดส่องลงมาที่ตัวเขา เขาเริ่มร่ายยาวถึงแนวคิดการออกแบบที่ล้ำสมัย แต่แล้วจู่ๆสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่เขากำลังชี้ไปที่กราฟิกจำลองโครงสร้างอาคาร ภาพตรงหน้าของเขาก็เริ่มพร่ามัว เสียงของเครื่องปรับอากาศในห้องประชุม ที่เคยเป็นเพียงเสียงหึ่งหึ่งเบาๆ กลับดังอื้อปินขึ้นมาจนกลบเสียงพูดของเขาเอง หัวใจของวินัยเต้นรัวแรงและแรง จนรู้สึกเจ็บหน้าอก มือที่ถือ laser pointer สั่นเทาจนควบคุมไม่ได้ เขาพยายามจะพูดต่อ แต่ลิ้นกลับแข็งและไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ความรู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักอึ้งกดทับลงที่กลางอก เขาหายใจไม่ออก โลกทั้งใบเริ่มหมุนควาง พื้นห้องประชุมดูเหมือนจะเอียงวูบลง วินัยทรุดตัวลงกับพื้นท่ามกลางความตื่นตระหนกของผู้คนในห้อง ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือเพดานสีขาวที่หมุนติ้ว ก่อนที่สติของเขาจะดับวูบไป เมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล โดยมีสายน้ำเกลือระโยงระยาง แพทย์เจ้าของไข้เดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าที่จริงจัง และบอกกับเขาว่า คุณวินัยครับ ร่างกายของคุณไม่ได้เป็นอะไรที่รุนแรงทางกายภาพ แต่นี่คือสัญญาณเตือนจากระบบประสาทและหัวใจ ภาวะเครียดสะสมของคุณถึงขีดสุดแล้ว ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม ผมเกรงว่าครั้งหน้าคุณอาจจะไม่ได้โชคดีตื่นขึ้นมาแบบนี้อีก ผมขอสั่งให้คุณหยุดพักงานอย่างน้อย1 เดือน ห้ามแตะต้องงาน ห้ามรับโทรศัพท์เรื่องงาน และต้องออกไปจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ เดี๋ยวนี้ครับ คำวินิจฉัยของหมอเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจคนบ้างานอย่างวินัย แต่ความหวาดกลัวต่อความตายที่เขาเพิ่งสัมผัสมาเมื่อครู่ทำให้เขายอมจำนน เขาตัดสินใจลางานและขับรถมุ่งหน้าขึ้นสู่ภาคเหนือ โดยไม่มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน เพียงแค่ต้องการหนีไปให้ไกลที่สุดจากตึกสูงและสัญญาณโทรศัพท์
วินัยขับรถลัดล่อไปตามเส้นทางคดเคี้ยวของขุนเขา ผ่านจังหวัดน่าน มุ่งหน้าสู่อำเภอปัว และขับลึกเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาที่ซึ่งหมอกจางๆ ปกคลุมตลอดทั้งปี เขาเลือกที่พักเป็นโฮมสเตย์ไม้เก่าๆริมลำธาร ในวันที่ 3 ของการพักผ่อนวินัยยังคงรู้สึกกระวนกระวาย มือของเขายังคงเผลอคลำหากระเป๋าเสื้อ เพื่อหยิบโทรศัพท์มาเช็คอีเมลตามความเคยชิน ทั้งที่เขาปิดเครื่องและทิ้งมันไว้ในห้องพัก ด้วยความเบื่อหน่ายและจิตใจที่ยังไม่สงบ เขาจึงเดินทอดน่องไปตามถนนเส้นเล็กๆ ในหมู่บ้าน จนกระทั่งสะดุดตากับร้านไม้เก่าแก่ร้านหนึ่ง ที่ดูเงียบสงบผิดปกติ ป้ายหน้าร้านทำจากไม้สัก แกะสลักด้วยลายมือวิจิตรบรรจง เขียนว่า กาลเวลา ภายในร้านเต็มไปด้วยนาฬิกาโบราณนับร้อยเรือน ทั้งนาฬิกาตั้งพื้นทรงสูงแบบคุณปู่ นาฬิกาแขวนผนังไม้โอ๊กและนาฬิกาพกเรือนเล็กๆ เสียงติ๊กตอก ติ๊กตอก ดังระงมไปทั่วร้าน แต่มันกลับไม่ใช่เสียงที่น่ารำคาญ มันเป็นจังหวะที่สอดประสานกันอย่างน่าประหลาด ราวกับเป็นเสียงชีพจรของสถานที่แห่งนี้ ที่มุมลึกสุดของร้าน ชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งก้มหน้าทำงานอยู่อย่างมีสมาธิ ชายชราคนนั้นสวมแว่นขยายที่ตาข้างหนึ่ง สวมเสื้อเชิ้ตลายสกอตเก่าๆ และผ้ากันเปื้อนหนังที่มีรอยเปื้อนน้ำมัน เขาคือลุงกล้า ช่างซ่อมนาฬิกาโบราณผู้เป็นเจ้าของร้าน วินัยเดินเข้าไปใกล้ๆด้วยความสนใจ ลุงกล้าเงยหน้าขึ้นมองแล้วยิ้มให้อย่างอบอุ่น รอยย่นบนใบหน้าของลุงกล้าดูเหมือนร่องรอยของแม่น้ำที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน เชิญครับพ่อหนุ่ม นาฬิกาเรือนไหนเรียกหาคุณหรือเปล่า ลุงกล้าทักทายด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่กังวาน วินัยส่ายหน้าเบาๆ แล้วตอบว่า เปล่าครับ ผมแค่เดินผ่านมา แต่ผมรู้สึกว่าเสียงนาฬิกาในร้านนี้ มันทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ เหมือนมันสงบ แต่ก็กดดันบอกไม่ถูก ลุงกล้าหัวเราะเบาๆ แล้ววางไขควงในมือลง นาฬิกาไม่เคยกดดันใครหรอกพ่อหนุ่ม มีแต่คนเรานั่นแหละที่ไปกดดันเวลามัน วินัยรู้สึกสะดุดใจกับคำพูดนั้น เขาจึงถือโอกาสนั่งลงที่เก้าอี้ไม้ตรงข้ามลุงกล้า แล้วเริ่มระบายความอัดอั้นในใจ ลุงครับ ผมเป็นคนที่แข่งกับเวลามาตลอดชีวิต ผมสร้างตึก สร้างเมือง ผมกำหนดเวลาให้ทุกอย่างเสร็จตามแผน แต่ทำไมตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนชีวิตผมพังทลาย เหมือนฟันเฟืองในชีวิตผมมันขัดกันไปหมด ผมพยายามจะซ่อมมัน แต่ยิ่งซ่อมมันยิ่งพัง ลุงกล้าฟังอย่างตั้งใจ แล้วหยิบนาฬิกาพกเรือนเก่าๆที่กลไกด้านในหยุดเดินขึ้นมาวางบนโต๊ะ พ่อหนุ่มลองมองดูนาฬิกาเรือนนี้สิ เฟืองพวกนี้มันหยุดเดินไม่ใช่เพราะมันเสียหรอกนะ แต่มันหยุดเดินเพราะลานมันขัด ขัดเพราะเจ้าของเก่าพยายามจะไขลานมันแน่นเกินไป เขาอยากให้มันเดินตรงเวลาเป๊ะๆ อยากบังคับกลไกมันมากเกินไป จนสปริงข้างในมันรับแรงตึงไม่ไหว มันเลยล็อกตัวเองเพื่อป้องกันการแตกหัก ลุงกล้าเว้นจังหวะก่อนจะมองสบตาวินัย ชีวิตคนเราก็เหมือนนาฬิกาจักรกลพวกนี้แหละ เราชอบคิดว่าเราเป็นเจ้าของเวลา เป็นเจ้าของโลก เราอยากหมุนเข็มนาฬิกาไปข้างหน้าเร็วๆตามใจเรา แต่ความจริงคือ โลกใบนี้มีกลไกของมันเอง ธรรมชาติมีจังหวะของมัน ฤดูกาลมีเวลาของมัน คุณเคยเห็นต้นไม้ที่พยายามจะโตให้ทันใจคนปลูกไหม ไม่มีหรอก มันโตตามแดด ตามฝน ตามดินที่มันได้รับ วินัยนั่งนิ่ง เริ่มขบคิดตาม แต่ถ้าเราไม่ควบคุม ถ้าเราไม่เร่งรัด โลกมันจะพัฒนาเหรอครับ ตึกสูงๆจะสร้างเสร็จเหรอครับ วินัยถามแย้งตามสัญชาตญาณนักบริหาร ลุงกล้ายิ้มแล้วชี้ไปที่นาฬิกาเรือนใหญ่ที่สุดในร้าน การสร้างกับฝืนทำมชาติมันต่างกันนะพ่อหนุ่ม การสร้างที่ดีคือการเข้าใจกลไก แล้วสอดประสานไปกับมัน ไม่ใช่การฝืนบังคับ ช่างซ่อมนาฬิกาที่ดีไม่ใช่คนที่บังคับให้เฟืองหมุน แต่คือคนที่ขจัดฝุ่น หยอดน้ำมัน และปรับแต่งให้เฟืองแต่ละตัวทำงานสัมพันธ์กันอย่างอิสระแต่สอดคล้องกัน หน้าที่ของคุณไม่ใช่การแบกโลกทั้งใบไว้แล้วหมุนมันด้วยมือคุณ แต่หน้าที่ของคุณคือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในจังหวะที่เหมาะสม แล้วปล่อยให้กลไกของโลกทำงานของมันไป ลุงกล้ายื่นคีมคีบขนาดเล็ก และชิ้นส่วนลานนาฬิกาให้วินัย ลองดูสิ ลองประกอบเจ้านี่กลับเข้าไป แต่ข้อแม้คือ มือคุณต้องนิ่ง ใจคุณต้องเย็น ถ้าคุณรีบหรือคุณเกรง ลานตัวนี้จะดีดกระเด็นหายไปทันที วินัยรับมาด้วยความไม่มั่นใจ มือของเขาสั่นระริก เมื่อพยายามจะคีบชิ้นส่วนเล็กจิ๋ววางลงในร่อง ยิ่งเขาพยายามตั้งใจมากเท่าไหร่ มือก็ยิ่งสั่น และชิ้นส่วนก็หลุดมือครั้งแล้วครั้งเล่า เหงื่อเริ่มซึมที่หน้าผาก ความหงุดหงิดเริ่มก่อตัวขึ้น หายใจเข้าลึกๆพ่อหนุ่ม เสียงลุงกล้าแทรกเข้ามาอย่างนุ่มนวล อย่าไปเพ่งที่ผลลัพธ์ว่ามันจะต้องลงล็อกเดียวนี้ ให้รู้สึกถึงน้ำหนักของคีมในมือ รู้สึกถึงลมหายใจตัวเอง ปล่อยวางความอยากที่จะสำเร็จ แล้วแค่วางมันลงไป วินัยหลับตาลง ผ่อนลมหายใจยาวๆ เขาเริ่มปล่อยวางความคิดเรื่องความสำเร็จและความล้มเหลว เขาเพียงแค่รับรู้สัมผัสที่ปลายนิ้ว เมื่อเขาลืมตาขึ้น มือของเขาเริ่มนิ่งขึ้น เขากะจังหวะหายใจแล้วค่อยๆวางชิ้นส่วนนั้นลงไป กริก มันลงล็อกอย่างสมบูรณ์แบบ วินัยวินานั้นรู้สึกถึงความปีติที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ไม่ใช่ความดีใจแบบตอนที่เขาปิดโปรเจกต์พันล้านได้ แต่มันเป็นความดีใจที่เงียบสงบ เป็นชัยชนะเหนือความวุ่นวายในใจตัวเอง เห็นไหม ลุงกล้าเอ่ยขึ้นเบาๆ เมื่อคุณหยุดพยายามควบคุมโลก โลกจะเปิดทางให้คุณเอง ความจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้คือ โลกนี้ไม่ได้ต้องการให้คุณไปแบกมันไว้ โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยความสมดุล ไม่ใช่ความตึงเครียด ยิ่งคุณปล่อยวางการควบคุม คุณยิ่งควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น และเมื่อคุณควบคุมใจตัวเองได้ คุณก็จะอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างกลมกลืน ไม่ว่าโลกภายนอกจะหมุนเร็วแค่ไหนก็ตาม บทสนทนาในร้านนาฬิกาวันนั้น และแบบฝึกหัดเล็กๆ ในการวางลานนาฬิกา กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สั่นสะเทือนโลกทัศน์ของวินัย วินัยใช้เวลาที่เหลืออีก 3 สัปดาห์ในหมู่บ้านแห่งนั้น ไปกลับมานั่งคุยกับลุงกล้า ช่วยลุงขัดเงาไม้เรือนนาฬิกา และเรียนรู้ที่จะนั่งเฉยๆ มองดูสายน้ำไหลโดยไม่รู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำอะไร เขาเริ่มสังเกตเห็นความงามของมอสสีเขียวที่ขึ้นเกาะตามก้อนหิน เห็นความพยายามของมดที่ขนอาหาร และเห็นว่าทุกสัพเพสิ่งล้วนดำเนินไปตามหน้าที่ของมัน โดยไม่ต้องมีใครไปสั่งการ ความคิดที่ว่าถ้าไม่มีฉันงานจะต้องพังแน่ๆ เริ่มมลายหายไป เขาเริ่มเข้าใจว่าบริษัทของเขาก็เป็นเพียงกลไกหนึ่ง สังคมก็เป็นอีกกลไกหนึ่ง และตัวเขาเองก็เป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆ ชิ้นหนึ่ง ที่มีความสำคัญแต่ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล เมื่อครบกำหนดการลาพักร้อน วินัยเดินทางกลับกรุงเทพด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้ลาออกจากงาน แต่เขากลับไปทำงานด้วยจิตวิญญาณใหม่ เขาเลิกประชุมพร่ำเพรื่อ เลิกส่งไลน์ตามงานลูกน้องตอนดึก และเริ่มให้อิสระกับทีมงานมากขึ้น เขาพบว่าเมื่อเขาปล่อยอำนาจการควบคุมบางส่วนออกไป ลูกน้องกลับทำงานได้ดีขึ้น มีความสุขขึ้น และงานก็ออกมามีประสิทธิภาพมากกว่าตอนที่เขาไปจี้ทุกจุดเสียอีก วินัยยังคงเป็นสถาปนิกที่เก่งกาจ แต่คราวนี้เขาไม่ได้ออกแบบแค่ตึก แต่เขาออกแบบพื้นที่ว่างในชีวิตให้กับตัวเองและคนรอบข้างด้วย เขากลายเป็นคนยิ้มง่ายขึ้น ฟังคนอื่นมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด เขานอนหลับสนิททุกคืนโดยไม่ต้องพึ่งยา เรื่องราวของวินัยสอนให้เราเห็นความจริงที่สำคัญข้อหนึ่งเกี่ยวกับโลกที่เราอาศัยอยู่ครับ นั่นคือความจริงที่ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของโลก และเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ เรามักจะทุกข์ทรมานเพราะเราพยายามจะฝืนกฎธรรมชาติข้อนี้ เราพยายามจะสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบตามใจเรา แต่ลืมไปว่าความสมบูรณ์แบบที่แท้จริง คือความสมดุล โลกที่เราอาศัยอยู่นี้มีจังหวะเวลาของมันเอง มีฤดูกาลของความสำเร็จและล้มเหลว มีช่วงเวลาที่ต้องเร่งรีบ และช่วงเวลาที่ต้องหยุดพัก หากเราเปรียบชีวิตเป็นนาฬิกา การไขลานชีวิตให้ตึงเปรียกตลอดเวลา ไม่ได้ทำให้เราเดินได้เที่ยงตรงขึ้น แต่มันทำให้เราเสี่ยงที่จะลานขาดและพังทลายลงในที่สุด
คุณผู้ฟังครับ ความจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้ หรืออาจจะหลงลืมไป คือการที่โลกใบนี้ใจดีกับเรามากกว่าที่เราคิด โลกไม่ได้เรียกร้องให้เราต้องเก่งที่สุด ต้องรวยที่สุด หรือต้องวิ่งให้เร็วที่สุดตลอดเวลา โลกเพียงแค่ต้องการให้เราดำรงอยู่อย่างสอดคล้องและเข้าใจ เรียนรู้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ไม่ใช่พยายามเป็นเจ้านายเหนือธรรมชาติ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า วันนี้คุณกำลังกำมือแน่นเกินไปหรือเปล่า คุณกำลังพยายามบังคับพวงมาลัยชีวิตจนเกร็งไปทั้งตัวไหม ถ้าใช่ ลองผ่อนแรงลงบ้างครับ ลองปล่อยให้เรือชีวิตของคุณลอยไปตามกระแสน้ำบ้างในบางจังหวะ เชื่อเถอะครับว่าสายน้ำแห่งโชคชะตา และกลไกของโลกใบนี้ จะพาคุณไปสู่จุดหมายที่สวยงาม ในเวลาที่เหมาะสมเอง โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงแบกโลกทั้งใบไว้ให้หนักใจ ชีวิตที่มีความสุขไม่ใช่ชีวิตที่ควบคุมทุกอย่างได้ แต่คือชีวิตที่ยอมรับความจริงได้ว่า เราควบคุมไม่ได้ทุกอย่าง และมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างแท้จริง หวังว่าเรื่องราวของวินัย และนาฬิกาของลุงกล้า จะช่วยไขลานในใจของคุณ ที่อาจจะกำลังตึงเครียด ให้คลายลง และกลับมาเดินในจังหวะที่ไพเราะและสงบสุขอีกครั้งนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ ลองหาเวลาสักนาที นั่งมองดูท้องฟ้า ฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง และบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร ปล่อยให้โลกหมุนไป แล้วเราค่อยๆเดินไปพร้อมกับมันสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต สวัสดีครับ